อ๋อ อ๋อ สวิตช์ไฟอยู่ไหนเนี่ย
พี่อูอย่าเปิดไฟ
นี่จะแสดงแล้วนะทำไมยังไม่แต่งตัวอีก
โอปวดหัวพี่อูโอไม่เต้นได้ไหม
ไม่ได้ ลุกขึ้นมาแต่งตัวเดี๋ยวนี้นะ นี่ถ้าจะโศกเศร้าเสียใจอะไรอ่ะเก็บไว้ก่อนตอนนี้เป็นหน้าที่ของเราที่จะทำให้คุณตา งานคุณตาปีหนึ่งมีครั้งเดียวเรื่องเสียใจเรามีได้ทั้งปี ฉันก็มีเรื่องเสียใจอยู่ตอนนี้
เรื่องอะไรเหรอพี่อู
จะรู้ไปทำไมตอนนี้ฉันลืมไปแล้ว อีกสิบห้านาทีข้างหน้านะเป็นหน้าที่ของเราถ้าเธอไม่ไปนะโอ้ ฉันจะไม่คุยกับเธอตลอดชีวิต